PP NEWS THAILAND จะพาเพื่อนสมาชิกมาเที่ยวชมแม่น้ำสองสีซึ่งอยู่บริเวณอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นระหว่างแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลมาบรรจบกันครับเป็นที่สิ้นสุดแดนสยามของอีสานบ้านเรานะครับซึ่งตรงนี้เองเรามานั่งอยู่บริเวณร้านมองโขงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านที่เรามานั่งกินนั่งชิมนั่งชมกับบรรยากาศของร้านอาหารที่มีความสะอาดนะครับ PP NEWS THAILAND พากินพาเที่ยวพาชมทุกทิศทั่วไทยวันนี้ก็ได้มาอยู่กับบริเวณของร้านอาหารแห่งนี้ซึ่งที่มาสัมผัสในวันนี้ก็จะเก็บเอาบรรยากาศของภาพบรรยากาศเสียงเพลงที่เพื่อนสมาชิกหรือพี่น้องได้ยินอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงเพลงมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับ ซึ่งมีแค่แม่น้ำโขงกั้นระหว่างสองประเทศไทยกับลาวนะครับ แต่ก็เราก็เหมือนเสมือนพี่น้องเพื่อนบ้านครับ ตรงนี้เอง PP NEWS THAILAND ก็เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ในยามช่วงพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้นะครับ ท่านดูนะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมนี้คือแม่น้ำโขงนะครับ ขออภัยนะครับ ฝั่งที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมสุดๆนี้คือแม่น้ำมูล แล้วฝั่งที่อยู่อ่าด้านถัดไปที่ตรงมาเพื่อที่จะบรรจบตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำสองสายมาบรรจบกันกลายเป็นแม่น้ำสองสีที่เป็นเขาเรียกว่าจุดเช็คอินสำหรับพี่น้องเพื่อนสมาชิกที่มาเที่ยวชมในแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับ วันนี้ก็เก็บภาพมามันเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ท่านที่อยู่ใกล้หรือไกลหรือเพื่อนสมาชิกที่คอยติดตาม PP NEWS THAILAND ครับ ตรงนี้เองก็ฝากครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกจะมาเที่ยวมาชมบริเวณนี้นะครับ ซึ่งภาพบรรยากาศในช่วงพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้นะครับ เป็นภาพที่สวยงาม และวันนี้เองก็ฝนก็ไม่ตกนะครับ เราเอาภาพตรงนี้มาฝากให้กับพี่น้องประชาชนและก็ เอฟ ซี ของ PP NEWS THAILAND นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่เคยมาเที่ยวมาชมก็ลองแวะมาดูครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ แค่สุดเขตแดนสยามนะครับ อีสานบ้านเราตรงนี้นะครับ กับร้านอาหารที่มีความสะอาดอาหารอร่อยนะครับ กินกันรับประทานกัน ประดุจเสมือนหนึ่ง ญาติพี่น้องที่เขาดูแลเราอย่างดีนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ มานั่งทานนั่งกินด้วยกันนะครับ ท่านจะเก็บภาพความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตที่มาเที่ยวที่โขงเจียมอ่ะก็เก็บได้ครับ ตรงนี้เป็นเหมือนเสมือนจุดเช็คอินให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ลองดูครับเนี่ย อาหารที่สะอาดสะอาดที่อร่อยเนี่ยครับ ก็อยากจะเชิญชวนสมาชิกครับ มากินมาเที่ยวมาทานมาชมมาชิมกันนะครับ บริเวณแห่งนี้ ไม่ใกล้ไม่ไกล แค่สุดเขตแดนสยาม แต่มีสิ่งดีๆให้กับเพื่อนสมาชิกได้ติดตามกันนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่มาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ PP NEWS THAILAND นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่คอยให้กำลังใจกับ PP NEWS THAILAND นะครับ ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ นี่ครับเพื่อนสมาชิกครับ บรรยากาศในช่วงตะวันตกดินณขณะนี้ ท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพนะครับ ความสวยงามของประเทศไทยมีให้เห็นนะครับ
ค่ะ คุณวิชิตเห็นเห็นโทรหาพี่ต้นบอก
ตรงไปนะครับ ตรงไปคือแม่น้ำโขงนะครับ มาทางด้านซ้ายนี่คือแม่น้ำมูลนะครับ
ค่ะมีเบอร์เบอร์พี่ต้นอะไรพอพอดีตอนนี้แกกำลังไลฟ์สดอยู่ที่โขงเจียม
เนี่ยจุดบรรจบกันตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นแม่น้ำสองสีนะครับ ที่จะไหลลงไปยังประเทศเพื่อนบ้านคือกัมพูชาลงไปทางอ่าวไทยทางนู้นนะครับ
จ้ะ พอดีมัน
นี่คือฝั่งนี้
อ๋อมันมันเป็นยังไงคะคุณวิชิต
ครับ ฝั่งเขานั้นก็เป็นจุด ฝั่งเขานะคือเป็นจุดของประเทศ ประเทศลาวครับสปปลาว ส่วนใบตองตรงนี้เป็นของไทยเรานะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เพื่อนสมาชิก ก็เก็บมาให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามรับชมกันนะครับ
ค่ะ
เสียงเพลงที่ได้ยินอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเสียงเพลงจากประเทศประเทศลาวครับสปปลาวเพื่อนบ้านของเรานะครับ เห็นไฟไหมครับอ้าวเดี๋ยวจะซูมให้ดูหน่อยนึงนะครับ
อืม
นั่นครับ ฝั่งสปปลาวนะครับ
อืมค่ะ
ครับเนี่ยครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้กับเพื่อนสมาชิกได้ติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ อืม มันมันก็จะมีเงื่อนไขไปเรื่อยๆว่าเออตรงนู้นตรงนี้คือแม่มเช็คแล้วก็สอบถามแล้วมันมันไม่มีไองาน มันไม่มีงานตามที่เขาหานะคุณวิชิตเพราะว่าเห็นเขาพูดหลายคนว่า คือคนที่ไป
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ
ไป ในนาม
เพื่อนสมาชิกดูครับ นี่คือผู้คน
ออสเตรเลียเขาไม่ได้มีเอ็มโอ
ที่ มานั่งกินนั่ง
ยูกับทางไทยอ่ะการทำงาน
ทานกันนะครับ
มีแต่เอ่ออะไรนะเกาหลีแล้วก็อิสราเอลแต่ถ้าออสเตรเลียเนี่ยคือ
นี่ สมาชิกผู้มีเกียรติอยากจะมาเที่ยว
ไปในนามนักท่องเที่ยวแต่ว่า
มาชมก็มาได้นะครับนี่
ประมาณ สิบห้าวันหรือสามสิบวันนี้แม่ไม่แน่ใจแล้วก็ไปทำงานแล้วก็
บรรยากาศ ตรงนี้ก็เสมือนสามเส้นทางนะครับ
ทำทำเสร็จก็กลับแต่ว่าถ้าไป
เส้นทางตรงคือแม่น้ำโขงนะครับ ส่วนเส้นทางนี้คือแม่น้ำมูล
แล้วทำงาน
มาบรรจบกันตรงนี้ครับ นี่บรรจบกันตรงนี้
ค่ะ
น้ำก็จะไหลไปทางโน้นครับ
แต่ทีนี้ว่า
นะ
เงื่อนเงื่อนไขที่คุณวิชิตตกลงกับบริษัทนี้คือ
เพื่อนสมาชิกมาแล้วนะครับ
ตั้งแต่ตอนแรก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
มันมีการบอกไหมว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไปวีซ่าไม่ผ่านนี่
พี พี News Thailand ด้วยนะครับ มาเที่ยวครับ มาเที่ยวมาชมครับกับบรรยากาศ
ในส่วนที่เราสมัครไปไหมอะไร
ของทางอีสานบ้านเรานะครับ สิ้นสุดเขตแดนสยามนะครับ คือจุดนี้เลยครับ จุดนี้เลยนะครับ นี่แหละ พี พี News ได้รายงานให้เพื่อนสมาชิกตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับสมาชิกที่ให้โอกาสกับ พี พี News Thailand นะครับ
ติดต่อให้คือไอ้ปาใช่ไหม
นี่คือบรรยากาศนะครับ
แนะนำแต่ไอ้ปาไม่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับไอ้ตรงนี้ใช่ไหมมัน
ร้านอาหาร ครับ เป็นร้านอาหารนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ ก็จะเอาภาพบรรยากาศโดยรอบๆมาให้เพื่อนสมาชิกดู เนี่ย ห้องแอร์ก็มีให้นั่งรับประทานกันนะครับ
ในนาม
เราก็จะเอาภาพตรงนี้มาเพื่อให้กับเพื่อนสมาชิกได้ติดตาม
ไปไปในนาม
รับชมกันนะครับ
ท่องเที่ยวมันไม่
ถ้ามีโอกาส
การทำงาน
แวะมาทาง
ทุกประเทศ
อุบลบ้านเราก็แวะมาทางนี้เลยครับ โขงเจียมครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวอุบลครับ เป็นที่สิ้นสุดเขตแดนสยามของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ฝากเพื่อนสมาชิกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ พี พี News Thailand ด้วยนะครับ ช่วง
เราต้องกลับถ้าเราไม่กลับเราต้องไปเจอ
พี พี News Thailand พากินพาเที่ยว ทั่วทิศทั่วไทยนะครับ จาก ทีมงานก็ให้ เพื่อนสมาชิก มาเยี่ยมมาชมมาติดตามกับเราตรงนี้นะครับ สำหรับเสียงเพลงที่ได้ยินอยู่ขณะนี้ก็เป็นเสียงเพลงมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับที่ เคยเอาให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามกันอยู่แล้วครับ สองประเทศความสัมพันธ์เสมือนพี่น้องเพียงแต่มี น้ำโขงขั้นกลางระหว่างใจนะครับ ก็ลองแวะมาเที่ยวมาชมกันนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิก ก็จะเอาภาพบรรยากาศสวยๆ สำหรับเพื่อนสมาชิกจะให้เราไป ที่ไหนยังไงก็ ฝากคอมเมนต์มาใน ตรงนี้ได้เลยนะครับ พี พี News จะ เร่งรีบจัดการให้กับเพื่อนสมาชิก ของเราต่อไปนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ความสวยงาม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขึ้นชื่อ กับข้าวอร่อยสะอาดราคาถูก แล้วเขาก็มีที่พักให้นะครับ ราคาย่อมเยา ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวมาชมดูนะครับ กับบรรยากาศของ อ่า ร้านมุม มองโขงนะครับตรงนี้ชื่อร้านมองโขงนะครับ เป็นภาพบรรยากาศ ความสวยงามของพื้นที่ที่จัดสรรได้ลงตัวอย่างสวยงามนะครับ ฝั่งนู้นที่เห็นอยู่นะครับเป็น อ่า ตะวันสีทองเนี่ยครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดูหน่อยนึงนะครับว่า ทางนู้นเป็นยังไงนี่ก็เป็นฝั่งของอำเภอโขงเจียมโดยตรงเลยครับ ก็คงได้ประมาณนี้นะครับ คงได้ประมาณนี้ครับถ้าจะอยู่ฝั่งนู้นก็ เข้าไป อ่านี้ได้เลยนะครับไปเที่ยวไปชมไปชิมไปช็อปอ่าเที่ยวชมกิน อย่างมีความสุขกับอาหารอร่อยที่ร้านครัวโขงเจียมนะครับ ครับที่ผมอยู่ตรงนี้ก็ อยู่กันคนละฝั่งมูลนะครับ นี่คือฝั่งมูล ฝั่งนู้นโขงเจียมขั้นด้วยมูลแล้วก็ ร้านมอง โขง แต่ฝั่งนี้อ่ามาบรรจบกันตรงนี้ เสมือนทางสามแพร่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำมูลที่ไหลตรงมา ไปยัง อ่า ประเทศกัมพูชาเพื่อลงไปสู่อ่าวไทยนะครับ ลงสู่ตัวเลสาบกัมพูชานะครับ ตรงนี้คือบริเวณประเทศไทย ฝั่งฝั่งตรงนี้ครับเป็นประเทศลาวนะครับสปป.ลาวบ้านพี่เมืองน้องนะครับ
อยากให้คุณวิชิต
ฝั่งขวาเป็นลาวฝั่งซ้ายเป็นไทยนะครับ
เอ่อ
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวยังไง พี พี News ก็จะรายงานให้เพื่อนสมาชิก ได้ติดตามชมกันเป็นระยะระยะนะครับ นี่พยายาม เก็บภาพบรรยากาศสวยงามมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ
จริงๆก็อยากให้คุณวิชิตมาเที่ยวแหละแต่ว่า
ความสวยงามของแม่น้ำโขงยามค่ำคืนวันนี้
ยังไม่มีถ้าทำไม
ครับ สวยงามครับ
เที่ยวนะ
ยามค่ำคืนยามตะวันตกดิน สายน้ำที่สงบก็ยังไหลวน โดยธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าความสวยงามตรงนี้ยากที่จะบรรยายถ้าจะมาเห็นด้วยตาของ
ไอ้
ท่านผู้ชมเองก็น่าจะ
รวมพวกนี้มัน
เป็นเรื่องที่ดี มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันครับ เที่ยวในไทยเที่ยวเมืองไทยใช้จ่ายในไทย
ที่แบบเข้าไป
ก็จะได้
ดูมันมันไม่มี
มีความประหยัด ในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณ
มาก
สำหรับพี่น้องกว่า ห้าสิบ กว่า คนที่มาติดตาม พี พี News Thailand นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับช่วงนี้ ก็ให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามภาพบรรยากาศ ของแม่น้ำโขงไปก่อนนะครับ นี่คือแม่น้ำโขง ที่ไหลผ่านประเทศไทย
ประมาณว่า
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
บางคนก็ อดทนได้ทำได้
อำเภอ ท้ายสุดของ เขตแดนสยามก็โขงเจียมบ้านเรานี่แหละครับ ก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศสวยงาม มาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูได้ชมกันนะครับ
เขาก็กลับมา ถ้าถ้าไป
ช่วงบริเวณนี้ก็เป็นระหว่างที่เคยอธิบายให้กับเพื่อนสมาชิกได้ติดตามไปแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายสุดของ ผมที่กำลังให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามนั่นก็คือแม่น้ำมูลนะครับ ที่ไหลบรรจบมาบรรจบกันกับแม่น้ำโขงจุดนี้ ซึ่งเขาเรียกว่าแม่น้ำสองสี ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ติดตามกัน
ทำวีซ่าไปอยู่
ในช่วงค่ำวันนี้นะครับ ก็ให้ดูภาพบรรยากาศความสวยงามนะครับ วันนี้ปลอดโปร่งนะครับ ฝนฟ้าไม่ตก แต่ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีเพื่อเก็บภาพบรรยากาศมาให้กับเพื่อนสมาชิกได้ติดตามรับชมกันนะครับ
ก็ออสเตรเลียเอ้ย อะไรนะ อิสราเอลแล้วก็เกาหลี ที่เขาที่แบบ เลยไอ้นี่มาเกาหลี ไม่ไป อะไร เค เก้า หรืออะไรนี่แหละแต่ว่าอายุเราเกินเกาหลีอ่ะ เกาหลีอายุเกินแต่ว่า ประเทศอื่นนี่แหม่มไม่รู้อิสราเอลนี่มันก็ไม่รู้ว่าไม่เกินอายุเท่าไหร่แต่ว่า มันดูแล้วอายุเรา
ฟ้าสีทองผ่องอำไพนะครับ ประชาชนจะใหญ่ในแผ่นดินนี่คือภาพบรรยากาศ ที่สิ้นสุดแดนสยามของไทยเรานะครับ
นี่
ความสวยงามของ
คือตอนแรกมันก็
มูลโขงนะครับ
มัน
อยู่กันตรงนี้
มันติดตามเพจ
ความสวยงามแบบธรรมชาติสร้างสรรค์
ไอ้ ผู้หญิงคนนี้ที่มีแฟนเป็น
รังสรรค์ให้เพื่อพี่น้องประชาชนและเพื่อนสมาชิกที่ติดตาม
คนฝรั่ง
พี พี News Thailand นะครับ
ฝรั่ง แต่ว่าผัวมันอ่ะ พอมาอยู่เมืองไทยมันเป็นฟรีแลนเซอร์ มันมาอยู่เมืองไทยแล้วเขาแบบประมาณแบบเบื่อ
ครับ ร้านอาหารในยามค่ำคืนครับ
เขาอยากไปหางานทำเขาก็เลยทำ วีซ่าวีซ่า
ครับ
หยุดงานคือเขาเป็นคนต่างชาติไงเขาทำวีซ่าไปได้ประมาณ
ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามรับชมกันนะครับ
หกเดือนปีหนึ่งแล้วเขาไปทำงาน
ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไปทำงานงาน แต่สำหรับคนไทยอ่ะมันไปไม่
พีพี
ได้
News Thailand
เขาที่เหมือนสังเกตดูเขาก็เลยว่า เอ๊ะคุณวิชิตจะโดนหลอกหรือเปล่าก็เลยแคปให้คุณวิชิตดูว่า เอ๊ะมันมันเป็นยังไงอะนะแต่ว่าฟันธงหรือเปล่าอ่ะต้อง ต้องให้คุณวิชิต ลองถามบริษัทที่คุณวิชิตติดต่อไปว่า มันยังไงแล้วคุณวิชิตก็ทักไปเลยว่า ผมอ่ะเป็นนักข่าว คุณหลอกลวงหรือยังไง แต่ถ้าไม่บล็อกคุณวิชิตติดต่อไม่ได้คือแน่นอน แล้วก็
ครับนี่ก็ภาพบรรยากาศนะครับ ในยาม ค่ำคืนวันนี้ครับ ก็พยายามที่จะเก็บภาพบรรยากาศ มาฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ได้ติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนสมาชิก ไปติดตามอยู่ริมฝั่งตลิ่งแม่น้ำโขงนะครับ ครับ นี่ก็คือบรรยากาศในยามค่ำคืนวันนี้นะครับ ที่ พี พี News Thailand เก็บภาพมาฝาก เพื่อนสมาชิก ได้ติดตามกันนะครับ ความสวยงามของแม่น้ำ โขงหรือสองฝั่งโขงนะครับ สองฝั่งโขง ฝั่งที่ผมอยู่ในขณะนี้ก็เป็น ราชอาณาจักรของไทยเราเนี่ยครับ แต่ฝั่งไฟเล็กๆที่มองเห็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ คือ เขตของสปป.ลาวครับ บ้านพี่เมืองน้องเรานะครับ เพื่อนสมาชิกมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ กำลังใจที่มีให้กับ พี พี News Thailand นะครับ ครับ มีแม่น้ำโขงนะครับ จุดบรรจบระหว่างโขงกับมูลนะครับ ส่วน อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ฝั่งทางอำเภอโขงเจียมนะครับ พยายามจะขยายให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ ได้ติดตามกันอ่านั่นแหละคือเขตอำเภอโขงเจียมนะครับอยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอโขงเจียมนะครับ ฝั่งที่ผมแพลนให้ดูในขณะนี้ก็จะเป็น แม่น้ำมูลนะครับคือตรงนี้เป็นแม่น้ำมูลนะครับ เพื่อนสมาชิกที่มาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณแม่น้ำมูลนะครับ ครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกมาถึง บริเวณณจุดนี้แล้วก็ ขับเข้ามา เที่ยวเข้ามาชมเข้ามาชิม กับ ครัวโขงเจียมได้เลยนะครับฝั่งทางโน้นนะครับ แต่ฝั่งทางนี้ ที่นั่ง กำลังบรรยายให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็น ร้านมองโขง ครับ ไฟที่เห็นแวบๆฝั่งนู้นริบหรี่ครับ ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราครับสปป.ลาวนะครับ เพื่อนสมาชิกมาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ โทษทีนะครับตอนนี้ภาพยังไม่โฟกัสเพราะมันมืด ครับ พยายามเก็บมุมกว้างให้เห็นนะครับ พยายามเก็บมุมกว้างให้กับเพื่อนสมาชิกได้เห็นกันนะครับ ครับ นี่คือร้านที่เราจะชวนเพื่อนสมาชิกมาเที่ยวมาชมครับเขาจะเป็น จุดกลางตรงกลางเต็นท์ได้ด้วยนะครับเวลาหนาวช่วงฤดูหนาวอะไรเนี่ยครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้อ่า จะเป็นเกาะเล็กๆถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะครับว่าจะเป็นช่วงเดือน มีนาเมษานะครับตรงนี้น้ำจะลดจะเห็นแก่งเลยนะครับก็ฝาก เพื่อนสมาชิก ติดตามรับชมกันนะครับ เราจะเก็บเอาภาพบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกกันนะครับ นี่ครับ ร้าน มองโขงนะครับ นี่บรรยากาศ น่าพักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เดินทางไกลมานะครับ ก็แวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับ ผมพยายามเก็บเอาภาพบรรยากาศความสวยงามใน ช่วงยามค่ำคืน มาฝากเพื่อนสมาชิกในตอนนี้นะครับ ครับ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับณบริเวณนี้ อาหารอร่อยอาหารสดสะอาดนะครับ ราคาย่อมเยา นะครับ หรือจะมาเที่ยวมากางเต็นท์หรือมาพักผ่อนหย่อนใจมาทั้งครอบครัวก็ โอเคได้เลยครับ ยินดีครับ ร้านมองโขงเขาบริการดีมากเลยครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับช่วงนี้ผมจะขอ อายุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศให้กับเพื่อนสมาชิกได้ติดตามรับชมกันนะครับ ถ้าถูกใจยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ PP News Thailand ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม